นี่คือชีวิตนะเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของ นักธุรกิจ นะคนหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ แต่วันนี้หันเห มาทำเศรษฐกิจพอเพียงทำไร่สวนผสม ไร่นาสวนผสมนะครับ ประสบความสำเร็จคือกันครับ นี่ครับ กำลังสิมาเยี่ยมเยียน ถามไทย ข่าวข้าวเป็นจังไดนะครับเฮ็ดหยังอยู่นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวสิพาทุกคนนะครับ ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆนะครับ มาเบิ่งหน้าเขาครับ เนี่ยครับหน้าเขา ทำนานะครับ นี่ทำนาโอ้โห นะครับ ต้นสูงต้นนี้ต้นงามนะครับ นี่คือหน้าเขาครับ ที่เป็นไร่นาสวนผสม จากนักธุรกิจชื่อดังประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ แต่วันนี้หันมาทำ ไร่นาสวนผสมเศรษฐกิจพอเพียง นี่เฉพาะเข่าครับ เข่างามมากๆเลย เบิ้งครับ สูงนะครับ สูงมากๆเลยนะ ขนาดผมยืนอยู่นะถ่วมหัวเลยนะครับ นี่คือเข่า นะครับไร่นาสวนผสม นะครับ นี่ครับโน่นครับอยู่บ้านฝั่งโน้นเลยเจ้าของนะครับ เจ้าของอยู่บ้านฝั่งโน้นเลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ ที่พากันอยู่ตรงนี้ครับทำกับข้าวอยู่ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ เป็นบ้านหลังเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูครับว่าทำอะไรกันอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ EP นี้นะครับ จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ